มาจ้า คลิปนี้ป้าป๋าจะพาเราไปกินข้าว ระหว่างทางก็จะเป็นบรรยากาศของท่อ ก็ถามป้าป๋าว่าท่ออะไร ป้าป๋าว่าเป็นท่อส่งน้ำมัน ถึงร้านที่เราจะไปกินข้าวกันแล้ว เป็นอาหารตามสั่งธรรมดานี่แหละค่ะนะ หิว หิวกันมาก <laughs> นี่นาวาไปได้เพื่อนด้วยนะ ชื่อน้องเอ็ม น่ารักมาก พูดเก่งมาก อายุเท่านาวา แต่นางบอกว่านางตัวสูงกว่าเขา แน่ มีการเคลม อ่ะ ไปเล่นด้วยกัน เด็กเนาะ เห็นกันเล่นด้วยกันแบบได้อัตโนมัติเลย แบบไม่ต้องอะไรมาก หนูเล่นเลยค่ะ พากันไปได้ลูกมะพร้าวแห้งอะไรมาเล่น อ่ะ กับข้าวของเธอมาแล้ว ข้าวไข่ดาวจ้า ชอบกินมากนะ กินข้าวก่อน แม่บอกว่าต้องกินข้าวก่อน งั้นเราจะไม่ให้เล่นกันนะ นาวาต้องเล่นกินข้าวก่อน อ่ะ เอ็มก็เล่นรอนะคะนะ เนี่ย เมื่อไหร่นาวาจะกินข้าวเสร็จ มาละ มาละ <laughs> ให้นาวากินข้าวก่อน นาวาก็เร่งสปีดเต็มที่นะคะนะ เพื่อเล่นด้วยกัน ดู นางรู้จักความมากเลยนะ เป็นหลานของเจ้าของร้านอาหารนะคะ ดู เสิร์ฟน้ำนาวา มีการขอบคุณกันด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จก็ปล่อยเขาเล่นเลยค่ะ ตามจินตนาการของเขาแหละ ดู ตามตูดกันเหมือนรู้จักกันมานานนาน เพิ่งเจอกันวันแรกเนาะ น่ารักเนาะ เขาอายุเท่ากันด้วยล่ะค่ะ ก็เล่นไปตามเด็ก พูดนั่นพูดนี่ อุ้ย พูดเก่งมาก พูดเก่งน่ารักนะคะนะ ก็เล่นด้วยกันไป ระหว่างรอป้าป๋ากินข้าว นี่ คุณยายเป็นร้านอาหารใช้เตาถ่านนะคะนะ ดู ไปละ ไปเด็ดดอกอะไรกันไม่รู้ อะไรต๊อบแต๊บอะไรไม่รู้ ระหว่างทางกลับห้องพัก ป้าป๋าก็เลยว่าเดี๋ยวพาไปดูอะไร ก็เลยว่าไป พาไปดูอะไรนะ เนี่ย ระหว่างทางกลับห้องพักนี่ เป็นแหล่งขุดเจาะน้ำมันบนบกนะคะ เนี่ย ก็ผ่านก็เป็นแบบตื่นเต้นนะคะนะ เราไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้ไง ป้าป๋าพาเรียกว่าม้าโยกนะคะ ม้าโยกเจาะน้ำมันนะคะ ตัวนี้เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ เนี่ย ก็จะอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่ที่อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะนะ เราก็จอดดู เพราะเราไม่เคยเห็นแบบนี้เลย <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ออกแนวตื่นเต้น ออกแนวว้าว อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นี่เองที่เขาเจาะน้ำมันบนบก เป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่มากนะคะที่นี่ บ๊ายบาย